มาแล้วมาแล้ว นี่ วันนี้นะพี่บ่าวนะมีหยวกกล้วยอยู่ เนี่ยหยวกกล้วยเนี่ย ว่าจะมาทำแกงไก่แกงเผ็ดอะแกงไก่กับหยวกกล้วยเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำแกงไก่ แกงเผ็ดกับหยวกกล้วยแกงเผ็ดนะใส่หยวกกล้วยก็จะมีวัตถุดิบเนี่ยหยวกกล้วยแต่พี่บ่าวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีไก่
Okay.
ไก่เนี่ยไก่ใช้จะใช้ไก่บ้านไก่เนื้อไก่พันธุ์ไก่อะไรก็ได้นะแล้วก็พริกแกง เนี่ยพริกแกงจะมีพริกแกงเผ็ด แล้วก็มี กะปิก็คือเคยเคยมันเราอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ต้องหมักกะปิก็หนึ่งช้อนโต๊ะพริกแกงก็สองช้อนโต๊ะประมาณนี้ เนาะแล้วก็เนี่ยกะทิ ใช่กะทิประมาณครึ่งกิโลเนี่ยแต่วัวล้วนๆเลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อความหอม นี่ เดี๋ยวเรามาทำหยวกกล้วยนี่ หยวกกล้วย หยวกกล้วยเนี่ยอ่อนๆ เอาแต่อ่อนๆพอแกง โอ้ย เนี่ยอ่อนๆเอาไส้มันเนี่ยอ่อนๆเนี่ยมาแกง เนี่ย อ่อนๆเลยถ้าเกิดมันแก่ใช่ไหมเราก็ลอกออกแค่นี้มันอ่อนแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องอันนี้แกงได้เลยแกงได้แบบนี้ เนี่ย เอาเป็นนี้ แกงได้แล้วหั่น ชิ้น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 ไปใส่ไป อันนี้คือแกงได้แล้วพอมันอ่อน แล้วเราก็เนี่ยหั่นเสร็จเราก็มาแช่ไว้ในน้ำเนี่ยเป็นน้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือมันจะมันจะได้ไม่ทำให้หยวกกล้วยนี่ดำใส่น้ำเกลือลงไป
Okay.
นี่ อันนี้อ่อนๆเปียหยวกกล้วยอ่อน อ่อน ข้างล่างบานเสียงดีจัง ลูกก็แรงอะไรข้างล่างบานอ่ะเสียงดีดี รับแล้วกันเลย เสียงดีนะ นี่ ข้างบ้านอ่ะอยู่หลังกันแล้วก็หัน นี่ นี่ ไก่ แล้วก็แชร์บางทีมันจะมีย่อยแล้วก็เอาย่อยมันออกเนี่ยย่อยแบบเนี้ย ออก ตอนกล้วยนี่ดีนะกินได้ทั้งตอนอ่อนเราไปลวกเนี่ยลวกอ่อนๆนี่ไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะใบมันก็ไปทำ ทำใบซี่ทำห่อข้าวต้มมัดทำได้หลายอย่าง มีประโยชน์แต่หยวกกล้วยนี่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะหั่นหั่นหั่นชิ้นเล็กๆๆๆผสมกับรำอะรำข้าวให้หมูกินทำให้แต่แรกเด็กๆอ่ะ แต่ตอนนี้โตแล้วไม่เลี้ยงแล้ว นี่ นี่เรามาแกงไก่กับหยวกกล้วยกัน ให้กะทิมันเดือดนะ เริ่มเดือดแล้วก็ใส่ น่าเริ่มเดือดนะ ใส่พริกแกงเผ็ดนะที่เตรียมตำไว้ละใส่ลงไปแกงใต้นะไม่ใช่แกงผักกลางใส่ลงไป ใส่เคย เคยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพริกแกงสองช้อนโต๊ะนะใส่ไป อืมเคยกันหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่มากเดี๋ยวเค็ม นี่ เดี๋ยวรอให้พริกแกงให้มันละลายนิด ให้มันเดือดอีกทีนะเดี๋ยวเราก็ใส่หยวกกล้วยได้
Okay.
มันไม่มีอะไรมากอะแกงไก่หยวกกล้วยก็ใช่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 แบบนี้นะทำหยวกกล้วยแล้วก็ไก่ก็ทำพริกแกงแล้วก็แกงได้เลยง่ายๆไม่มีอะไรยากเลย ใครอยากทำเป็นก็ทำตามที่พี่บ่าวบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะ ร้อนอีกที นี่เห็นไหม คอมเมนต์กันได้นะในช่องพี่บ่าวหรอยแรงช่อง YouTube อ่ะ พี่บ่าวหรอยแรงกดติดตามกดกระดิ่งกันได้เลยกดติดตามได้เลย ซับสไครบ์ได้นะแล้วก็คอมเมนต์กัน อยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกพี่บ่าวอ่ะไส้นี่มันเดือดแล้วก็ใส่หยวกกล้วยไป แกงไก่กับหยวกกล้วย อืม ใส่น้ำสักนิดนึงเพราะน้ำมันแห้งเราใส่น้ำลงไป ปล่อยให้มันเดือดให้หยวกกล้วยสุกนะ เริ่มเดือดละ ประมาณสักห้านาทีเนี่ยมันก็สุกแล้วหยวกกล้วยอ่ะ เนี่ยหยวกกล้วยถ้าเกิดเราไม่ใส่เกลือนะมันดำหมดอ่ะ แต่นี่มันโดนความร้อนแล้วไม่เปื้อนอะไรได้ละ ให้เดือดอีกทีเดี๋ยวค่อยใส่ไข่
Okay.
แป๊บเดียว นี่หยวกกล้วยมันก็เริ่มสุกแล้วนะเราก็ใส่ไก่นะไก่เนี่ยจะมีวางเตรียมไว้ใส่ไก่เนื้อ ใส่ลงไป แล้วก็ยังไม่ต้องคนนะเราใส่ลงไปก่อน นี่ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ปิดฝาสักแป๊บนึงจะได้ไม่คาว แป๊บปิดฝา ฝาหม้อจะไม่สวยแต่ร้อน นี่ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบนาทีนะ ไก่มันก็สุก
A few minutes later.
นี่เดือดแล้วสุกแล้ว ไก่สุกแล้วล่าไปสิบห้านาทีสิบนาทีประมาณนั้นไก่ก็สุกแล้ว ไปจ้ำไก่ไก่หม้อเลยไม่ต้องตกใจ <laughs> เราปรุงนะเราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงตอนนั้นแรกประมาณหนึ่งช้อนชา เพื่อเพิ่มความเข้มข้น นี่ กระซุกแกงไก่กับยวกเนี่ยกระซุกสวยงาม กินได้ค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงเพิ่มความหอม ชิมได้กันนี่ว่ามันปลื้มมั้ง นี่ นี่เดี๋ยวพี่น้องจะชิมเลยนะว่าอร่อยไหมฝีมือตอกมาแต่ปกติฝีมือไม่เคยตอกเลย อืม อร่อยมาก อืม <laughs> มันล้นเต็มคือ ร้อย โอเคเดี๋ยวกินได้เดี๋ยวนี้ นี่เห็นไหม หยวกกล้วยก็น่ากินไก่เนี่ยปักใต้ก็แกงแบบนี้แหละ แกงใต้นี่สูตรปีบ่าวเองนะสูตรจากนครเจ้าคุณเมธร้อนมา ร้อยก็อยากกินแกงไก่หยวกกล้วยอยากลองกินดูอยากลองทำนะไปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะไม่ยาก เตรียมหยวกกล้วยไว้พริกแกงประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ไก่แล้วก็กะทิสักประมาณสักครึ่งกิโลแต่ว่าพอ นะ อันนี้ แล้วก็เครื่องปรุงก็ปรุงตามรสชาติที่ต้องการไง บางคนกันชอบกินไม่ใส่น้ำปลามากๆใส่เกลือใส่น้ำตาล
Okay.
เนี่ย ทุกอย่างได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย นี่พร้อมไป เสิร์ฟได้เลยนะ งาม